สวัสดีครับ ตลาดทองคำตอนนี้เหมือนกำลังมีมวยคู่เอกเลยนะครับ ในมุมหนึ่งก็คือแรงซื้อจากความกังวลสารพัดเรื่องทั่วโลก ที่ผลักให้คนวิ่งเข้าหาทองคำแต่อีกมุมก็มีนักสู้ร่างยักษ์ที่ชื่อว่าดอลลาร์กับ bond yield ที่ยังแข็งแกร่ง คอยดึงราคาไว้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่าศึกครั้งนี้ใครกำลังคุมเกมอยู่กันแน่
แล้วถ้าจะหาหลักฐานมายืนยันภาพการต่อสู้ที่ว่านี้นะคะ ไม่ต้องไปดูไหนไกลเลย ดูแค่พฤติกรรมของแท่งเทียนล่าสุดแท่งเดียว ก็บอกเรื่องราวได้เกือบทั้งหมดแล้ว คือมันไม่ใช่แค่การวิ่งขึ้นลงตามข่าว แต่เป็นการทดสอบกำลังกันจริง ๆ ว่าแรงซื้อที่มีอยู่เนี่ยเป็นของจริงแค่ไหน
โอ้โห น่าสนใจมากครับ งั้นวันนี้เราจะมาค่อยๆ แกะรอยกันไปทีละชั้นเลย ตั้งแต่การอ่านใจตลาดจากแท่งเทียนไปจนถึงการถอดรหัส indicator ที่เริ่มส่งสัญญาณบางอย่าง แล้วไปดูภาพใหญ่ว่ามีพลังอะไรจากโลกมหภาคมากดดัน หรือสนับสนุนอยู่บ้าง ที่สำคัญคือมีข่าวใหญ่ 5 เรื่องที่เหมือนจะเป็นใจให้ทอง แต่ทำไมราคายังไปไม่สุด และสุดท้ายเราจะมาวางแผนกันว่า ในเกมชักเย่อแบบนี้ เราควรจะวางกลยุทธ์การลงทุนอย่างไร ทั้งสำหรับทอง spot และทองคำไทยครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยดีกว่า มาดูกันที่พฤติกรรมราคาล่าสุดของทองคำ spot ที่เพิ่งปิดตลาดไป เมื่อวันที่ 16 มกราคม คือราคาเปิดตลาดมาแถวๆ4,615 ดอลลาร์ แต่ระหว่างวันนี่โห เจอแรงเทขายหนักมากครับ กดราคาดิ่งลงไปต่ำสุดถึง 4,537 ดอลลาร์เลย แต่จุดที่ผมว่าน่าทึ่งคือ มันดีดกลับขึ้นมาปิดได้ที่ 4,594 ซึ่งสูงกว่าจุดต่ำสุดของวันเกือบ 60 ดอลลาร์ การเคลื่อนไหวแบบนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
บอกเราได้เยอะมากเลยค่ะ พฤติกรรมแบบนี้ในทางเทคนิค เราเรียกว่าการสร้างไส้เทียนยาวด้านล่าง แต่ถ้าพูดเป็นภาษาง่าย ๆนะคะ ก็คือตลาดโดนถล่มขายเหมือนจะยอมแพ้ไปแล้ว แต่พอราคาลงไปถึงโซนหนึ่งปุ๊บ กลับมีแรงซื้อก้อนใหญ่อีกฝั่งสวนกลับเข้ามาทันที แล้วก็เป็นแรงซื้อที่ทรงพลังมากพอที่จะดันราคากลับขึ้นไปได้ไกล มันเหมือนเป็นการประกาศให้ทั้งตลาดรู้ว่า เฮ้ยโซนข้างล่างนี้มีคนรอซื้ออยู่นะ อย่าคิดว่าจะลงไปง่าย ๆ
แปลว่ามีคนมองว่าราคาที่ย่อลงมาเป็นโอกาส แต่การที่มันดีดกลับมาได้อะไม่ได้แปลว่ามันจะกลับตัวเป็นขาขึ้นทันทีเลยใช่ไหมครับ
และคำตอบคือยังไม่ค่ะ การดีดกลับครั้งนี้เป็นแค่การยืนยันว่าแนวรับแข็งแกร่ง แต่โจทย์ต่อไปที่ตลาดต้องหาคำตอบก็คือ แล้วแรงซื้อที่เข้ามาเนี่ย เป็นการซื้อเพื่อดันราคาให้สูงขึ้นไปอีก หรือเป็นแค่การดีดกลับทางเทคนิค เพื่อให้คนที่ติดอยู่ได้ขายของในราคาที่ดีขึ้น ซึ่งคำตอบของคำถามนี้ มันจะซ่อนอยู่ในพวกเครื่องมือวัดพลังของตลาด หรือ indicator ที่เราจะคุยกันต่อนี้ละค่ะ
ตัวเลขล่าสุดที่ผมเห็นใน Time Frame รายวัน RSI อยู่ที่ 67 MACD อยู่ที่ 10 แล้วก็ Stochastic หรือ Stoch อยู่ที่ 77 ครับ ชุดตัวเลขนี้มันดูเหมือนจะขัดขัดๆกันอยู่นะครับ
ใช่เลยค่ะ มันกำลังเล่าเรื่องความขัดแย้งในใจของตลาดได้ดีมาก เริ่มจากตัวแรก RSI นะคะ ซึ่งเปรียบเหมือนมาตรวัดความเร็วของราคา ตอนนี้อยู่ที่ 67 ก็เหมือนเราขับรถมาด้วยความเร็วสูงมาระยะหนึ่งแล้ว ยังมีแรงส่งอยู่ แต่ก็เริ่มเข้าใกล้โซนที่ต้องระวัง คือไม่ใช่จังหวะที่จะเหยียบคันเร่งมิดไมล์ไล่ราคาได้เหมือนเดิมแล้วค่ะ
แล้วตัว MACD ที่ยังเป็นบวกอยู่ล่ะครับ อันนี้หมายความว่าทิศทางใหญ่ยังเป็นขาขึ้นอยู่หรือเปล่า
ถูกต้องค่ะ MACD ที่เป็นบวกบอกเราว่าโครงสร้างหลักของแนวโน้มยังไม่พัง แต่การที่มันเริ่มแผ่วๆลง ประกอบกับแท่งเทียนล่าสุดที่ปิดต่ำกว่าราคาเปิด มันเหมือนกับเครื่องยนต์ที่เคยแรง ตอนนี้เริ่มต้องออกแรงเค้นมากขึ้นเพื่อจะไปต่อ และตัวที่น่าสนใจที่สุดคือ Stoch ที่ 77 indicator ตัวนี้มันวัดพฤติกรรมระยะสั้น มันกำลังตะโกนบอกเราว่า มีคนจำนวนมากในตลาดที่อิ่มกำไรแล้ว และกำลังมองหาเหตุผลดีๆ เพื่อจะขายทำกำไร ซึ่งเหตุผลยอดฮิตตอนนี้ก็คือ bond yield ไม่ยอมลงสักทีนั่นเองค่ะ
พอพูดถึง bond yield ก็เท่ากับว่าเรากำลังจะขยับจากการดูแค่กราฟ ไปดูพลังที่ใหญ่กว่านั้น นั่นก็คือปัจจัยมหภาคแล้วนะครับ ตัวเลขล่าสุดที่เห็นตอนนี้ ดัชนีดอลลาร์อยู่ที่ 99.37 ค่าเงินบาทบ้านเราอยู่ที่ 31.42 บาทต่อดอลลาร์ bond yield 2 ปีอยู่ที่ 3.59%และตัวสำคัญเลย bond yield 10 ปีอยู่ที่ 4.22%ตัวเลขชุดนี้มันกำลังสร้างแรงกดดันให้ทองคำขนาดไหนครับ
มันคือแรงกดดันหลักเลยค่ะ แนวคิดของมันคือ ต้นทุนโอกาสค่ะ ในเมื่อเราเอาเงินไปฝากในพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ อายุ 10 ปี แล้วได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างแน่นอนถึง 4.22%ต่อปี ทำไมเราต้องมาถือทองคำที่ไม่มีดอกเบี้ยหรือเงินปันผลด้วยล่ะ นี่คือคำถามที่นักลงทุนสถาบันขนาดใหญ่ถามตัวเองอยู่ตลอดเวลา และมันคือแรงกดดันที่ทำให้ทองคำวิ่งขึ้นลำบาก
ส่วนค่าเงินบาทที่ 31.42 ก็เป็นอีกตัวแปรที่คนลงทุนทองไทยต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลย เพราะมันหมายความว่าราคาทองในประเทศไม่ได้วิ่งตามราคาทองโลกแบบเป๊ะๆเสมอไป
แน่นอนค่ะ และถ้าจะให้เข้าใจแก่นของความลังเลในตลาดตอนนี้ ต้องโยงเรื่องยิวนี้เข้ากับข้อมูลจาก Fed Watch 2 ด้วย
ข้อมูลล่าสุดจาก FedWatch 2 นี่น่าสนใจมาก ตลาดให้โอกาสแค่ 4.4%เท่านั้น ที่ธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดจะลดดอกเบี้ยในการประชุมสิ้นเดือนมกราคมนี้ เรียกได้ว่าแทบไม่มีใครมองเลย
มันบอกเราว่าตลาดโดยรวมเลิกคาดหวังไปแล้วว่าเฟดจะรีบลดดอกเบี้ย ดังนั้นทุกครั้งที่มีข่าวที่อาจจะทำให้เงินเฟ้อดูเหมือนจะอยู่กับเรานานขึ้น เช่น ข่าวสงครามการค้าหรือความขัดแย้งต่างๆ ตลาดก็จะคิดต่อไปว่า อ้าว ถ้างั้นเฟดก็ยิ่งไม่มีเหตุผลต้องรีบลดดอกเบี้ยสิ พอ bond yield ไม่ลง ทองคำก็เลยถูกกดดันเป็นระลอกวนอยู่อย่างนี้แหละค่ะ
แต่ในฝั่งแรงหนุนเราก็มีข้อมูลที่เป็นรูปธรรมมาก ๆ เหมือนกันนะครับ นั่นคือข้อมูลจากกองทุน SPDR กองทุน ETF ทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ข้อมูลล่าสุดคือ SPDR เพิ่งจะเข้าซื้อเพิ่มไปอีก 10.87 ตัน ที่ราคาเฉลี่ยแถวๆ 4,596 ดอลลาร์ทำให้ตอนนี้ถือครองทองคำรวม 1,085.67 ตัน การซื้อของรายใหญ่อย่าง SPDR ในจังหวะที่ราคาย่อตัวลงมาแบบนี้ เราควรอ่านสัญญาณนี้ยังไงครับ
นี่เป็นสัญญาณเชิงบวกที่ชัดเจนมากค่ะ มันเป็นการตอกย้ำสิ่งที่เราเห็นจากพฤติกรรมแท่งเทียนเมื่อสักครู่ ว่าการย่อตัวครั้งนี้มีคนรอรับอยู่จริง และไม่ใช่แค่รายย่อย แต่เป็นผู้เล่นระดับสถาบันที่ใช้เงินก้อนใหญ่มหาศาล มันช่วยเพิ่มความมั่นใจว่า แนวรับด้านล่างมีความแข็งแกร่งจริง ไม่ใช่การลงแบบไม่มีคนซื้อ
แต่ผมก็เคยได้ยินมาว่า การที่ SPDR ซื้อไม่ได้แปลว่าราคาจะขึ้นทันที อันนี้จริงไหมครับ
จริงค่ะ การซื้อของ SPDR ไม่ใช่ตั๋วการันตีว่าราคาจะพุ่งขึ้นในวันถัดไป แต่มันการันตีอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กัน นั่นคือความหนาแน่นของแนวรับ เวลาที่ราคาปรับตัวลง มันจะไม่ใช่การไหลลงแบบไม่มีพื้น แต่จะมีแรงซื้อขนาดใหญ่คอยพยุงอยู่ ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ทำให้กลยุทธ์ ซื้อเมื่อย่อ หรือ buy on dip ยังคงเป็นแผนที่น่าสนใจในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้ภาพเริ่มชัดขึ้นเรื่อย ๆ แล้วว่า มันเป็นการสู้กันของสองพลังจริง ๆ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกกันในส่วนที่ผมว่าน่าจะสนุกที่สุด นั่นก็คือข่าวสำคัญ 5 เรื่องหลังปิดตลาด ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งครับ ในเมื่อข่าวมันดูเหมือนจะดีกับทองสักขนาดนี้ทำไมราคามันถึงปิดลบได้ล่ะครับ มันมีแรงอะไรที่มองไม่เห็นมาสู้กันอยู่เหรอครับ
ข่าวแต่ละชิ้นที่ดูเหมือนจะหนุนทอง มันมีเงื่อนไขหรือนัยยะแฝงซ่อนอยู่ข้างหลังเสมอ เรามาค่อยๆ แกะไปทีละเรื่องกันค่ะ
ได้เลยครับ เริ่มที่ข่าวแรก ประเด็นกำแพงภาษีระหว่างสหรัฐกับยุโรป มีข่าวว่าประธานาธิบดีทรัมป์ขู่จะขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากยุโรปอีกระลอก ซึ่งโดยปกติแล้ว พอมีข่าวแบบนี้ ตลาดก็จะกลัวความเสี่ยง แล้วเงินก็จะไหลเข้าทองคำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือผลกระทบด่านแรก แต่สิ่งที่ตลาดคิดต่อไปในด่านที่ 2 คือ ภาษีคือตัวผลักดันต้นทุนสินค้าให้สูงขึ้น ซึ่งจะทำให้เงินเฟ้อลดลงช้ากว่าที่คาด และเมื่อเงินเฟ้อลงช้า bond yield ก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องรีบปรับตัวลงง่ายๆ ซึ่งเจ้ายิวที่ไม่ยอมลงง่ายๆ นี้แหละค่ะ คือเพดานที่คอยกดหัวราคาทองเอาไว้ ดังนั้นข่าวนี้จึงเหมือนเป็นดาบสองคม คือหนุนทอง แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างเพดานจำกัดการขึ้นของราคาไปในตัว
ต่อด้วยข่าวที่ 2 ความตึงเครียดในอิหร่านที่ทวีความรุนแรงขึ้น มีรายงานผู้เสียชีวิตจำนวนมาก และเริ่มมีสัญญาณการลงโทษที่รุนแรงจากทางการ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นข่าวดีสำหรับทองคำแบบตรงๆเลยนะครับ
ข่าวนี้เป็นแรงหนุนที่ชัดเจนมากค่ะ เพราะมันเติมสิ่งที่เรียกว่า risk premium หรือส่วนเพิ่มความเสี่ยงเข้าไปในราคาทองคำโดยตรงเลย ยิ่งถ้าสถานการณ์ลุกลามไปจนส่งผลกระทบต่อภาคพลังงานเมื่อไหร่ มันจะยิ่งหนุนทองคำผ่านความกังวลเรื่องเงินเฟ้อ แต่ถึงแม้จะยังไม่ไปถึงจุดนั้น แค่ความรู้สึกว่าสถานการณ์โลกไม่สงบ ก็เพียงพอที่จะเป็นแรงพยุงราคาทองคำไม่ให้ร่วงหนักได้แล้วค่ะ
ข่าวที่ 3 ก็น่ากังวลไม่แพ้กัน กองกำลังรัฐบาลซีเรียรุกคืบเข้าใกล้พื้นที่แหล่งน้ำมันและก๊าซในเขตของชาวเคิร์ด ซึ่งข่าวนี้มาดูซับซ้อนกว่าปกติ เพราะมันโยงไปถึงมหาอำนาจด้วย
ถูกต้องค่ะ ข่าวนี้มันกระทบ 3 แกนสำคัญพร้อมกัน คือ พลังงาน ภูมิรัฐศาสตร์ เงามหาอำนาจ สิ่งที่ตลาดเริ่มมองเห็นจากข่าวนี้คือความยืดเยื้อของความขัดแย้ง ซึ่งความยืดเยื้อนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ทองคำชอบ เพราะมันทำให้การถือครองสินทรัพย์ปลอดภัยมีเหตุผลที่หนักแน่นและยาวนานขึ้น ไม่ใช่แค่การเก็งกำไรระยะสั้น ข่าวที่ 4 ธนาคารกลางลิเบียประกาศลดค่าเงินดีนาร์ลง 14.7% ซึ่งสะท้อนความเปราะบางของประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน
ข่าวนี้ก็มีสองหน้าเหมือนกันครับ ในระยะสั้นเมื่อเกิดความปั่นป่วนในประเทศอื่น เงินอาจจะไหลเข้าหาสกุลดอลลาร์สหรัฐทำให้ดอลลาร์แข็งค่าและกดดันราคาทองคำได้ แต่ในระยะยาว ความเปราะบางของผู้ผลิตน้ำมัน และประเทศตลาดเกิดใหม่ ถือเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีสำหรับความเสี่ยงเชิงระบบ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วมักจะกลายเป็นปัจจัยที่หนุนราคาทองคำครับ
และข่าวสุดท้ายที่น่าจับตามาก คือความเสี่ยงเชิงสถาบันในสหรัฐเอง ที่กระทรวงยุติธรรมเข้าไปเกี่ยวข้องกับประเด็นของประธานเฟดทำให้เกิดความกังวลเรื่องความเป็นอิสระของธนาคาร
ข่าวนี้สำคัญมากครับ เพราะมันสั่นคลอนความเชื่อมั่นต่อระบบ ซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ขับเคลื่อนราคาทองคำโดยตรง เมื่อตลาดเริ่มกังขาในเสถียรภาพของสถาบันหลัก ความต้องการสินทรัพย์ที่ไม่ผูกกับเครดิตของรัฐบาลใดรัฐบาลหนึ่งอย่างทองคำก็จะเพิ่มขึ้น แต่ก็ต้องระวังเช่นกันว่า หากความกังวลนี้ทำให้นักลงทุนเทขายพันธบัตรและยิวดีดตัวขึ้นแรง ก็อาจกลายเป็นแรงกดต่อทองคำในระยะสั้นได้ พอเราเอาข่าวทั้ง 5 ชิ้นนี้มากองรวมกัน มันน่าทึ่งนะครับ ที่โลกกำลังปั่นป่วนขนาดนี้ แต่ราคาทองคำกลับถูกกดอยู่ได้ มันเหมือนกับมีคนพยายามใช้มือปิดฝา แต่ไม่รู้ว่าจะปิดได้นานแค่ไหน นี่คือความตึงเครียดที่แท้จริงของตลาดตอนนี้เลย ข่าวทั้งหมดมีทิศทางหนุนทองเป็นหลัก แต่การที่ราคาทองปิดลบในวันศุกร์ก็บอกเราชัดเจนว่า แรงหนุนจากข่าวเหล่านี้ถูกคานเอาไว้ด้วยปัจจัยมหภาคอย่างดอลลาร์และยิวที่ยังแข็งแกร่ง
พอมาดูที่ปฏิทินเศรษฐกิจสหรัฐในวันนี้วันที่ 19 มกราคม ข้อมูลระบุชัดเจนเลยว่า ไม่มีการประกาศตัวเลขสำคัญเลย แบบนี้มันให้ความรู้สึกที่อันตรายแปลกๆนะคะ เหมือนความเงียบก่อนพายุจะเข้า วันที่ไม่มีข้อมูลใหม่ๆ แบบนี้ ตลาดจะมีพฤติกรรมอย่างไรคะ
ในวันที่ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจใหญ่ ๆ มาชี้นำ ตลาดจะอ่อนไหวกับพาดหัวข่าว และการเคลื่อนไหวของดอลลาร์และยิวมากเป็นพิเศษครับ การเคลื่อนไหวอาจจะผันผวนและเกิดสัญญาณหลอกได้ง่าย เพราะเมื่อไม่มีข้อมูลเศรษฐกิจ ตลาดจะหันไปอ่านสัญญาณจากตลาดตราสารหนี้และตลาดค่าเงินแทน ดังนั้นการวางแผนจึงต้องรัดกุมและมีวินัยเป็นพิเศษ เพราะอารมณ์จะเข้ามามีบทบาทมากกว่าปกติครับ พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว ทั้งแรงหนุนแรงต้านที่สู้กันอยู่ ถ้าเราเป็นคนที่ต้องตัดสินใจพรุ่งนี้ เราจะวางเกมยังไงดีครับ ควรจะรอรับตอนมันย่อลงมา หรือว่ารอให้มันเบรกขึ้นไปก่อนแล้วค่อยตาม
ในสถานการณ์ที่เหมือนชักเย่อกันแบบนี้ กลยุทธ์หลักที่ปลอดภัยกว่าคือการรอรับเมื่อย่อหรือ buy on dip ค่ะ เพราะเราเห็นหลักฐานชัดเจนแล้วว่าข้างล่างมีคนรอซื้ออยู่จริง ทั้งจากแท่งเทียนและข้อมูลของ SPDR
ถ้างั้นเราจะมองกรอบราคาสำหรับกลยุทธ์นี้ยังไงดีครับ แนวรับแนวต้านสำคัญอยู่ตรงไหนบ้าง
สำหรับโครงสร้างของทองคำสปอตนะคะ แนวรับแรกที่คาดว่าตลาดจะกลับมาทดสอบแรงซื้อกันอีกครั้ง จะอยู่แถวๆ 4,560 ดอลลาร์ ถ้าหลุดลงไปก็จะมีแนวรับที่ 2 ซึ่งเป็นเหมือนแนวกันชนสำคัญอยู่ที่ 4,540 ดอลลาร์ ส่วนฝั่งแนวต้าน แนวต้านแรกที่ต้องจับตาคือ 4,600 ดอลลาร์ ซึ่งเป็นระดับจิตวิทยา ถ้ากลับไปยืนเหนือระดับนี้ได้ อารมณ์ตลาดจะดีขึ้นมาก และแนวต้านถัดไปจะอยู่ที่ 4,620 ดอลลาร์ค่ะ
และจุดที่เรียกว่ายอมแพ้หรือ stop loss ล่ะครับ เราควรจะวางไว้ตรงไหนดี
จุดตัดขาดทุนเชิงโครงสร้างนะคะ ดิฉันมองไว้ที่ 4,528 ดอลลาร์ค่ะ เพราะถ้าหลุดระดับนี้ไป มันแปลว่าแรงซื้อที่อุตส่าห์ดีดกลับขึ้นมาในครั้งก่อน เอาไม่อยู่แล้ว และภาพอาจจะกลับเป็นขาลงได้
ได้กรอบราคาที่ชัดเจนแล้ว งั้นเรามาลงรายละเอียดกลยุทธ์ Buy on Dip กันเลย สำหรับจุดเข้าซื้อ เราอาจจะแบ่งเป็น 2 ไม้ ไม้แรกเข้าซื้อที่ 4,565 ดอลลาร์ และไม้ที่ 2 เผื่อไว้กรณีที่ตลาดกดลงมาลึกกว่านั้น อยู่ที่ 4,545 ดอลลาร์ ส่วนเป้าหมายทำกำไร เป้าแรกคือ 4,600 และเป้าที่ 2 คือ 4,620 โดยมีจุดตัดขาดทุนที่ 4,528 ครับ แล้วก็จะมีกลยุทธ์รองคือ follow buy หรือการซื้อตามเมื่อราคาทะลุแนวต้าน ซึ่งต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษในวันที่ไม่มีตัวเลขเศรษฐกิจแบบนี้ จุดเข้าซื้อจะอยู่ที่ 4,605 แต่มีเงื่อนไขสำคัญว่า ราคาต้องสามารถยืนเหนือ 4,600 ได้อย่างมั่นคงเสียก่อน ไม่ใช่แค่พุ่งขึ้นไปแล้วไหลกลับลงมา เป้าทำกำไรแรกคือ 4,620 และเป้าถัดไปคือ 4,630 โดยมีจุด stop loss ที่ 4,588 ซึ่งจะอยู่ต่ำกว่าแนวต้านที่เพิ่งทะลุขึ้นไปครับ ทีนี้มาถึงส่วนของนักลงทุนในประเทศกันบ้างครับ เรามาดูแผนสำหรับทองคำไทย ซึ่งตัวเลขทั้งหมดนี้ก็จะสอดคล้องกับแผนของ Spot เมื่อสักครู่ โดยอ้างอิงราคาทองไทยล่าสุดที่ประมาณ 68,300 บาทต่อบาททองคำนะครับ เริ่มที่โครงสร้างราคาก่อน แนวรับแรกอยู่ที่ 67,800 บาท แนวรับที่ 2 67,500 บาท ส่วนแนวต้านแรกอยู่ที่ 68,400 บาท แนวต้านที่ 2 68,700 บาท และจุด stop loss เชิงโครงสร้างอยู่ที่ 67,300 บาทครับ
โครงสร้างชัดเจนดีค่ะ แล้วกลยุทธ์ล่ะคะ
กลยุทธ์หลักยังคงเป็น buy on dip เหมือนกัน โดยจุดเข้าซื้อจุดแรกคือ 67,900 บาท และจุดที่ 2 คือ 67,600 บาท โดยมีเป้าหมายทำกำไรที่ 68,400 และ 68,700 บาทตามลำดับ และใช้ stop loss ที่ 67,300 บาท ส่วนกลยุทธ์ follow buy ของทองคำไทยก็จะใช้เงื่อนไขเดียวกัน คือต้องเห็นราคายืนเหนือ 68,400 บาทให้ได้ก่อน จากนั้นจึงเข้าซื้อที่ 68,500 บาท โดยมีเป้าหมายที่ 68,700 และ 68,800 บาท และตั้ง stop loss ไว้ที่ 68,200 บาทครับ
การมีแผนที่ชัดเจนทั้งสองตลาดแบบนี้ จะช่วยให้นักลงทุนปรับใช้ได้ง่ายขึ้นมากเลยค่ะ
ก่อนจะจบการสนทนาในวันนี้ ผมขอสรุปภาพรวมทั้งหมดอีกครั้งนะครับ ธีมหลักของตลาดทองคำตอนนี้คือ ย่อแล้วมีแรงรับ แต่ยังถูกคานด้วยดอลลาร์และยิวภาพนี้สะท้อนออกมาทั้งจากพฤติกรรมราคา และ indicator ที่เริ่มส่งสัญญาณว่าตลาดเริ่มตึงตัว
ในขณะที่ข่าวสารรอบโลก โดยรวมแล้วเป็นปัจจัยที่เข้ามาเพิ่มความเสี่ยงและหนุนราคาทอง แต่ทุกข่าวดีก็มีเงื่อนไขซ่อนอยู่ ซึ่งเงื่อนไขสำคัญที่สุดก็คือ ตลาดยังไม่เชื่อว่าเฟดจะรีบลดดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ทำให้bond yield ยังคงเป็นสมอเรือที่คอยถ่วงราคาเอาไว้ค่ะ
ดังนั้นกลยุทธ์หลักสำหรับวันนี้จึงเน้นไปที่ Buy on Dip เป็นสำคัญ เพราะเราเห็นสัญญาณแรงซื้อที่ชัดเจน จากทั้งพฤติกรรมราคาและข้อมูลกองทุน ส่วนกลยุทธ์ Follow Buy สามารถทำได้ แต่ต้องมีเงื่อนไขที่รัดกุมเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการถูกหลอกในวันที่ตลาดขาดปัจจัยชี้นำครับ
และก่อนจะจากกันไปดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดไว้นะคะ ในภาวะที่ความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์ปะทุขึ้น พร้อมกับแรงกดดันด้านเงินเฟ้อ และในขณะเดียวกันทองคำเองก็มีต้นทุนการถือครองที่สูงขึ้นจาก bond yield หากสถานการณ์ทั้งหมดนี้ถูกบีบคั้นไปจนถึงขีดสุด ตลาดจะมองหาสินทรัพย์ที่เป็นที่หลบภัยสุดท้ายในรูปแบบใด และทองคำจะยังสามารถรักษาสถานะนั้นไว้ได้หรือไม่ ภายใต้สมการใหม่ที่ซับซ้อนขึ้นนี้ นี่คือคำถามที่เราอาจจะต้องหาคำตอบกันต่อไปในอนาคตค่ะ